มาหน่อยท่องกอไก่ป๊าป๋าฟังหน่อยลูก
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเราขอขวดของเรากะควายเข้าลาขอโคนคงคังขอข้างข้างผาก็งูใจกล้าตูทานไทยดี ตัวทิ้งตีตัง ตัวทางวิ่งหนีตัวโทตามตีตัวจะโทคู่กันดอกประดิงทอพา แม่ ก็ไอ้กอไก่
ง่ายคือกลับมาหมองเก่า ดาวชดาสวมพลันตอประตักหุนหัน
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ ตัวทหารอดทน ตัวประจักษ์หุนหัน พอพาเข้ามาดอกพอแล้วเขาข้ารุนยอกตัวไหนไม่มองที่เด็กที่มีมนตัวตากันลุกเพื่อทุ่งไม่ผลตัวทหารนอนทนพอคนคนเวียมต้นหมูผักไผ่บอลไม่ไม่ผักพวงบอปลาผักกลมบอผู้ผักดำบอผาโถตาบอผาบางซักบอผาผาอาจารย์บอกระเป๋ากลางใบบอมาคู่ขักตัวยักษ์เขียวใหญ่ตัวเรือพาใบตัวเลี้ยงรวยเราเอลงเรือเรือเรือรังยังกระโดดลาทีด้วยยาตัวดูขนมองเงี้ยไทยพอจนน้องน้องดอกว่าหูตาโต
โอ้ตบมือตบมือตบมือ
Wow.